สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับเกม Into the Dead 2 นะครับ เป็นเนื้อเรื่องเสริมนะ ชื่อ Reckoning นะครับ ก็พัก Back to Bad ไว้สักหน่อยเนาะ ผมไปฟาร์มก่อน เดี๋ยว น่าจะพรุ่งนี้แหละ พรุ่งนี้น่าจะได้เห็นสู้กับเจ้าบลอสแรดแรดน้อย เรามาเริ่มเนื้อเรื่องเสริมในเกมนี้กันก่อนดีกว่า โอเค Reckoning นะครับ นัดแรกเข้าไป โอ้ให้เราเลือกปืนใช้ตามใจเลยว่ะ เอาปืนเรานี่แหละ อ่ะ โอเค ลุย เสียงปืน เสียงระเบิด แล้วก็เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังอยู่ไกลๆนะครับ อ๋อ นี่เป็นเนื้อเรื่องต่อจาก Divided นะ 71 ลุกขึ้นยืนซะ ไอ้โสโครก โห เสียงสันหอมหายใจ อ๋อ เมสัน ไอ้ลูกหมา อ๋อ ไอ้หมวกแดงนี่ว่าที่มันทะเลาะกับ เจ๊ในเนื้อเรื่องเสริมนั้นน่ะ ยังไม่ตายแฮะ Reckoning ฮะ เจ้ากวางน้อย อ้าว ไปแล้ว เอาตามน้องกวางไปครับ โอเค อ๋อ เราเล่นเป็นเมสันเหรอ ไอหมวกแดงนั่นนะ ไปครับ วิ่งอย่างเดียวไม่มีผีสินะ ก็มีอยู่ โอเค โอเค ยิงเข้าไปเละเลยครับ ปืนระเบิดนะ ปืนระเบิดนะ กระสุนระเบิดนะครับ โอเค อุ้ยหลบ เราเซฟไว้ก่อน เรายังไม่เห็นรังกระสุนเลย โอ้โห อยู่ตรงนู้น ตรงอะไรนะ่ะ เลื่อย โอ้ ไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไร ยิง ยิงครับ เหลือกระสุนเม็ดเดียว โอเค ได้ไป7แล้ว พี่พ้น พี่ Zombie โล Zombie เกาะ เอาวิ่งเข้ามาหาเฉยเลย ยังไง ยังไง โอ้ย ไปแล้ว โอ้ย กล่องกระสุนอยู่ข้างหน้า เฮ้ย ลุกขึ้นมา โอ้โห ตกใจหมด นี่ ผมมีปืนกลอยู่นะครับ ผมมีปืนกลอยู่นะ ยังไง โห ชิวๆครับ ด่านแรก ธรรมดาแล้วครับ อย่าลุกมานะเฮ้ย ไม่ลุกด้วย โอเค ไม่ลุก ไม่มีใคร โห เล็งเจ้ากวางครับ นั่นแหละ นั่นแหละ ดูเหมือนว่าแกจะเป็นมื้อค่ำซะแล้วนะพวก เอ้า ไม่ยิงเฉยเลย ฮะ มีเต็นท์น่ะ
Well, I'll be damned.
ไม่อยากจะเชื่อเลย รอย่องเข้าไป โอ้โหเจอคน จ่อเขา ค่อยๆนะ
Okay.
โอเคเจ้าหนูหลังเขา
Toss whatever you're carrying and put your hand on your head.
โยนอะไร ก็ตามที่นายถืออยู่แล้วยกมือขึ้นเหนือศีรษะ
It's just you out here?
ที่นี่มีแค่นายงั้นเหรอใช่ดี
I got bad.
ฉันมีข่าวร้าย ฉันจะเอาของของนายไป
It ain't personal.
ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวหรอกนะนี่เป็นช่วงเวลาที่ลำบากนะเข้าใจใช่ไหม
Where are you headed?
คุณจะไปไหนแล้วเพื่อน
Fuck you, that's where.
อย่ามาเถือกหน้า ก็ได้ก็ได้
Say, I got
คือว่าผมมีข้อเสนอให้คุณนะ
Got us a town north.
เรามีเมืองอยู่ทางทิศเหนือของที่นี่ที่นั่นมีอาหารให้ถ้าคุณเต็มใจทำงานแลก เราต้องการลูกมือมาช่วยนี่เป็นช่วงเวลาลำบากเหมือนกัน ฉันไม่ไปไหนกับนายทั้งนั้นแหละเพื่อนก็ได้ วิบัติแก่ผู้ที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลงจะไม่มีใครพยุงเขาให้ลุกขึ้น อะไรนะบทกวีเหรอ <laughs> พระคัมภีร์น่ะ อย่าตามมาล่ะ เอาวิ่งหนีเขาแล้วเอาไปเอาปืนเขาแล้วหนีเฉยเลย โอ้โหไม่แย่ไม่แย่ ไหนลองดูสิโอ้โหอินฟราเรดนะครับทุกคนเขียวเลย เขียวเลยจ้าโอ้โหแล้วเห็นผีชัดมาก โอ้ยเก็บเสียงด้วย โอ้โห ปิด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  โอ้โหแล้ว โอ้ยเก็บเสียงด้วยชอบตรงเก็บเสียงนี่แหละ เอ้ยแจ่มว้าวอ่ะโอ้ยแต่กระสุนจะหมดแล้ว เอา ยกแล้วยิงเอาเหลือเม็ดเดียวเหลือเม็ดเดียว เอาเปลี่ยนปืนดิพวกโอ้โหแล้วพวกไม่เปลี่ยนปืนแล้วครับโอ้แล้ววิ่งชนต้นไม้เป็นว่าเล่นเลย เอา นี่ลูกซองไม่เก็บเสียงก็ได้ดังๆไปเลย นี่ดังๆโอ้ยแล้วเจ๊แกมาไงเนี่ย โอ้ตกใจเจ๊แกหมดนี่แน่ยิงเขาให้ ยิงเขาให้อย่านะนี่กวาดให้เรียบ รีโหลดไวๆเร็วๆเร็วนี่ยิง Zombie เกาะโอ้โหโอ้โห ชนต้นไม้ชนต้นไม้ยังยิงได้ครับบอกเลย นี่จ่อเข้าไปยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อนเจอไม่เจอไม่รู้ เอาเสียงสุนัขเห่าครับ ถอนหายใจทำไมเนี่ย เสียงสุนัขเห่าครับ ดังอยู่ไกลๆ เขาเป็นคนเฝ้ายาม น่าจะจัดการเจ้าหลังเขานั่นไปซะ ทางนี้ทางนี้ ได้ตัวแล้ว พวกเขามาทางนี้แล้ว เราได้กินแล้ว ไปได้แล้ว เร็วเข้า มาเร็วพวก ออกล่ากัน เอา โอ้โห แล้ว Zombie อยู่ที่มืด บางทีก็ไม่เห็นจริงๆ ต้องใช้อินฟราเรดจริงๆหรอ มันเขียวอ่ะ นี่แน่ เก็บเสียง เก็บเสียงครับ เก็บเสียงบอกเลย เงียบกริบ มันเงียบจริงๆอะนี่ ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะ แต่แบบก็ได้อยู่ แบบอารมณ์เราหลบหนีอะเราไม่ใช้เสียงปืนดังอะ ไม่งั้นจะลั่นทุ่งไปทุกคน อ่ะ แล้วเราไม่ได้กระสุนเลย อ่ะจำเป็นแล้ววะ นี่ ขว้างระเบิดไปแล้ว แตกหมู่ เอาวิ่ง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  เอาพี่ Zombie เกาะ อยากยิง Zombie เกาะเป็นอะไรไม่รู้ รู้สึกหมั่นไส้ บอกเลย หมั่นไส้ นี่ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เปลี่ยนเป็นปืนเก็บเสียงก่อน นี่ ยิงแบบเงียบเงียบเงียบเชียบเชียบ เอายืนทื่ออยู่ทำไม Zombie เกาะ ดีนะไม่ใช่ไททันเกาะ แต่ไททันเกาะนี่ยุ่งเลย เอาหนี อุ้ย เจ๊แกมาไงวะ ตกใจหมด โอ้โห โอ้โห ตกใจจริง โอ้ ถอนหายใจ กูก็ถอนหายใจ ตกใจ โอ้โห เดินเข้ามาในค่าย เอาโดนเปิดไฟส่องแล้ว นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
Hello, friend.
อ้าว สวัสดีเพื่อน คุณจากมาไวเหลือเกิน จนผมไม่ทันได้แนะนำตัวเอง ผมชื่อไซรัส ผมรู้ว่าคุณบอกไว้ว่าอย่าตามมา แต่ว่ามีเรื่องอยู่ว่าเราปล่อยคุณไปไม่ได้นะ
I like
ผมน่ะเหรอ ผมชอบใจคุณอยู่ แต่ว่าผู้นำของเรา เข้าใจใช่ไหม คือว่าเขาไม่พอใจแล้วเขาก็ไม่ชอบผู้บุกรุกน่ะ
stinking thieves for that matter.
หรือว่าหัวขโมยตัวเหม็น
I got another proposition.
ผมก็เลยมีข้อเสนอใหม่มาให้คุณน่ะ ยอมแพ้ซะเดี๋ยวนี้ แล้วเราจะไม่จับคุณเผาทั้งเป็น โอ้โห เถื่อนว่ะ ทำไมคุณไม่ลองคิดดูให้ดีล่ะเพื่อน <laughs> เสียงหัวเราะเขาละ
Well,
เอางั้นคงต้องใช้ไม้แข็งซะแล้วสินะ วิ่งสิครับ วิ่ง
Water fucks lost their goddamn minds.
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว เขาบ่นมาเงี้ย เอาเสียงหอนนี่ก็
Oh, where you going? Don't be rude.
คุณจะไปที่ไหน
My friends came all this way to meet you.
โอ้โห คุณก็ไม่มีทางรอดจากพวกเราไปได้หรอก ยิงถังให้ระเบิด โอ้โห แล้วมา นี่ ใช้ปืนเก็บเสียงที่ขโมยมาครับ
Be clear of
โอ้ย
But you ain't no soldier, are you?
โห ไม่ได้ยินไม่ชัด ได้ยินไม่ชัด
No. You like a lousy dessert.
อินฟราเรดส่องก่อน โอ้โห มาแล้ว นี่ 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 เอาทีละเม็ด ทีละเม็ด โอ้ย แล้วกระสุนเราไม่เจอเลยเหรอ ปิด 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 ไม่เห็น ไม่เห็นกล่องกระสุน เอ้า หนีพ้นแล้วเหรอ เอ้า ผมเห็นเขา ผมเห็นเขา เขาอยู่ในใกล้หลุม อ้าว เอาเห็นอีก เฮ้ย ถือมีดรอแล้ว จุกเขาให้ อือหือ เงียบไว้นะ เงียบไว้
Should have stayed in bed,
น่าจะนอนอยู่บนเตียงแท้ๆนะพวก เฮ้ย เขาอยู่นั่นไง ยิง ยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งสิครับ จุกอย่างไว ไปครับ โอ้โห โอ้โห ผมยิงมา ไม่โดนหรอกเพื่อน
Now why you gotta do a thing like that for? Gotta have a talk about that him.
โอ้โห แล้ว Zombie ก็เพียบเลยเนี่ย เรามีรถยิงมาอีก โอ้โห ยิงไม่โดนหรอก ระดับนักหลบหลีกขั้นเทพ บอกเลยนักหลบหลีกขั้นเทพครับ ขว้างระเบิดโชว์ไปหนึ่งดอก เละไป เอ็งอย่าเข้ามาใกล้นะ เอ็งอย่าเข้ามาใกล้นะ หยุดเลย หยุดเข้ามาใกล้เดี๋ยวนี้ อุ๊ย แล้ว นี่แทงเขาให้ ไป เก็บกระสุน ลุย เอาลุกลุกลุก โอ้โห ดิ้น ดิ้น ดิ้นได้ไงวะ คนละนอนอยู่ เสือกลุกขึ้นมา เผือกลุกขึ้นมาได้ไง ไม่คันแล้ว รถมัน ยิงไม่โดนหรอกเพื่อน เราหลบพ้นแล้วเนี่ย ยิงรัวๆไป โหตันครับโอ้โห เฮ้ย โอ้โหโดดลงไปเอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีแต่ศพไม่ใช่หรอ นั่นไง ฮะ บ้าเอ้ย อุ้ย โหโอ้โหอุ้ยระเบิดโห โอ้โห เรียบร้อย นายเรียกตัวเองว่าทหารงั้นหรือ นายมันก็แค่คนนรก โลกเท่านั้น ไป ปะโถเอ้ย โอ้โหโดนปักแขน เจ็บสิครับ นี่มันคืนบ้าอะไรเนี่ย โอ้แล้วต้อง อยู่ใน เหมืองเนี่ยนะ เอาวิ่งในเหมืองอีกปืนล่ะเฮ้ยปืน นึกว่าจะไม่มีปืนให้แล้วโอ้โห โอ้โหโอ้ยโยกหลบแทบไม่ทัน วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาอุทะลุเลย ทะลุไหมล่ะนี่นี่นี่ โอ้โหเดี๋ยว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 เอ็งลุกมากันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เกือบไปเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอย่าลุกมาแบบนี้อย่าลุกมาแบบนี้ โอ้ ไม่ได้รู้นะว่าเอ็งจะลุกหรือไม่ลุกอ่ะนี่ขอยิงทะลุโชว์เขาไปสักดอกหนึ่งโชว์คุณผู้ชมหน่อย ว่าปืนผมยิงทะลุนะครับใส่กระสุนทะลุมานะครับ เอาดิเอาดิเอา400 เมตรวิ่งไปโอ้โหกับกระสุนอีก10 นัด โอ้โห เฮ้ยอะไรกระเด็นน่ะกระสุนละเม็ดเดียวเอ้าหมดซะ ลูกซองก็ได้ลูกซองก็ได้ยังมีอยู่ นี่ นี่ โชว์ไป โอ้ยจะผ่านแล้วอย่ามาโดนอะไรแถวนี้นะ โอเค โอ้ล้อกันเล่นแน่ๆไม่เอาหน้า โอ้โหอะไรเนี่ยน้ำเน่า โอ้พระเจ้า อูศพ บ้าอะไรเนี่ย โอ้เราต้องเล็งเองแล้วครับเล็งเองยิงเองแล้วทีนี้มา นี่โอ้โหเดี๋ยวเล็งยากไป อุ้ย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 เจ๊แกอ่ะ ยิงก่อนยิงก่อนได้ไหมยิงก่อนได้ไหม อย่านะอย่ามาโผล่ออกมาแบบเมื่อกี้นะตกใจแทบแย่นะ กระสุนมา โอเคมาทีละตัวค่อยๆมาค่อยๆมา นั่นแหละ ค่อยๆออกมาอย่ารีบร้อน แน่มีมุดมีมุด อย่านะอย่านะซ้ายมีขวาไม่มี เอาไม่มีบ้าอะไรละออกมาเป็น10เลยเนี่ยเอายิงยิง300 เมตร นี่เรียบร้อย นี่ค่อยๆยิงค่อยๆยิงใจเย็นๆจะผ่านแล้ว ทนเอาไว้ ข้างหน้าหนึ่งตัว นี่ยิงถังให้ระเบิดไปซะนี่ ตรงหน้าอึ๊บอึ๊บเรียบร้อยโอเค แค่นี้ผ่านง่ายๆ เฮ้ย อย่าออกมานะอย่าออกมานะโอ้ยดีมันติดอุ้ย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 โอ้ตกใจหมดอีกแล้วด่านนี้อะไรวะเนี่ย โอ้เป็นเล่นไป ยิงให้หมด ไม่สนถังไพ่ อ่ะแน่น่าจะจบตรงนี้ผ่านแล้วล่ะ โอเค ฮึบ เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว อ้าว อะไรน่ะ <laughs> โอ้ย ว่าไงพวก เช้านี้อากาศดีนะว่าไหม ไม่น่ารอดนะเอาเลยสิ จัดการให้จบๆไปซะไม่ได้หรอกเพื่อนเรายังไม่จบเรื่องกับนาย อุ้ยตอกเต็มหน้าเลย เอาหมวกหลุด นี่เพิ่งจะเริ่มเอง จบเนื้อเรื่องเสริม Reckoning สนุกพอหรือยัง เตรียมตัวให้พร้อมล่ะโอ้โหโดนอะไรวะนั่นน่ะ กรีดร้อง โดนหนักแน่แน่ เอาโดนมัดไว้ครับ ฮะ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย
Hey, Corporal.
เฮ้ยมู
How'd that plan work out?
แผนนั่นของพวกคุณเป็นยังไงบ้าง ไปตายซะเมสัน บ้าเอ้ย ผมต้องคุณจะดีใจที่เจอผมสิ
All that no
เกิดอะไรขึ้นกับคำพูดที่ว่าจะไม่มีใครถูกทิ้งซะล่ะ
Asshole.
หนอยไอ้สารเลว ว่าแต่พวกเจ้าหนูนั่นไปไหนแล้วล่ะ
They're gone, Mason.
พวกเขาตายไปแล้วล่ะ
Shaw.
เมสัน คัตเตอร์ ชอ ตายหมดแล้ว
And we'll be joining them soon.
และอีกเดี๋ยวเราก็คงจะตายตามไป ไม่เอานะมู คุณคิดว่าคนบ้านนอกพวกนี้จะขังทหารอย่างเราได้งั้นเหรอ สปิริตนักสู้ของคุณอยู่ไหนกันนะ เอ้ย พระเจ้า เอาแล้วนะ
So,
งั้น ถ้าหมูไม่ว่าอะไร
we bust the fuck out of
ผมว่าเราจะตะลุยออกไปจากที่โสโครกนี้ของพวกคลั่งลัทธินี่กันเถอะ โอ้โห ปลดล็อกปืนใหม่แล้ว แล้วก็คงตัดจบ เนื้อเรื่องเสริมในตอนนี้ ใน Reckoning ไว้แต่เพียงเท่านี้ เห็นไหม ไม่มีเนื้อเรื่องเสริมมาแล้วจบที่ด่าน7 ซึ่งจบไปแล้ว ก็ โอ้โห คงต้องเจอกันใน เนื้อเรื่องเสริม Tempest ละครับ โอ้เนื้อเรื่องเสริมยังเยอะอีกอยู่นะ ยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ โอเคทุกคน ก็เราจบ Reckoning ไว้แล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่part หน้าในเรื่องเสริม Tempest นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ